ตอนนี้เราก็มาถึงร้านปากีสถานแล้วนะทุกคนนี่นะคะ เขาก็มีที่จอดรถให้ด้วยนะ แต่ว่าก็ที่จอดรถไม่ใหญ่นะทุกคน จอดรถได้ประมาณ สิบคัน อ่าบอกอีกก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคน โอ้โห สาเลอออกมาเมื่อกี้ทุกคน กลิ่นทุเรียน กลิ่นทุเรียนเหมือนกลิ่นทุเรียนสดเลยค่ะ เมือง ขนาดว่าสากินไอ้นี่นะ ไอ้ทองม้วนกลิ่นทุเรียนรสทุเรียนนี่ เลอออกมากลิ่นทุเรียนแบบโอ้โหเต็มๆเลย <laughs> ถึงบ้านแล้วเด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวเข้าบ้านไปเบิ่งช้อปปิ้งว่า สาได้หยังมาแน่ทุกคนเบิดเงินเป็นร้อยพุ่นละค่ะ นี่นะคะทุกคนนี่ก็เป็นของทั้งเบิดที่สาซื้อมานะคะทุกคนเดี๋ยวสาจะมาเอาออกจากถุงก่อนนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าสาได้หยังมาแหน่นะคะทุกคน มาเบิ่งกันค่ะทุกคนว่าสาได้หยังมาแหน่นี่เด้อค่ะทุกคนก็เป็นของทั้งเบิดที่สาได้มาเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะทุกคน นี่ก็มีทั้งของแช่แข็งแล้วก็ของแห้งเนาะค่ะเนาะที่สาซื้อมามื้อนี้ก็มีปลานิลนะคะทุกคนปลานิลแพ็คนี่ราคาแปด แปดปอนด์เก้าสิบเก้านะคะทุกคน เป็นปลานิลไส้ขนาด บ่ใหญ่ค่ะขนาดขนาดเล็กเกือบจะขนาดกลางแล้วค่ะทุกคนมีหกโตต่อหนึ่งแพ็คด้วยค่ะราคาประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทค่ะ แล้วแล้วก็มีนี่ค่ะทุกคนปลาทูค่ะปลาทูแช่แข็งปลาทูอินเดีย ปลาทูเป็นแบบตัดหัวนะคะทุกคนเนาะแช่แข็งมา ถุงหนึ่งกะ สองร้อยกว่าบาทค่ะทุกคนนี่ เขาตัดหัวออกแล้วนะคะเนาะแช่แข็งตัวใหญ่ค่ะทุกคนอันนี้เป็นปลาทูตัวใหญ่นะคะปลาทูสดแช่แข็งนะคะ สาก็จะเอามาไว้ มาแช่แข็งไว้ถ้ากินนะคะเนาะไว้ถ้า ไว้ถ้าปิ้งไว้ถ้าทอดกินค่ะ อันนี้ก็เป็นมาม่าค่ะมาม่าห่อน้อยนะคะแพ็คหนึ่งมีห้าห่อค่ะทุกคนนี่มีรสต้มยำน้ำรสต้มยำแล้วก็แบบรสต้มยำน้ำน้ำข้นนะคะ รสรสต้มยำน้ำใสกับน้ำข้นเนาะค่ะทุกคนสาก็ซื้อมาสองแพ็คมันราคา หกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าบาทต่อแพ็คค่ะทุกคนอันนี้ก็นี่ก็มี พวกกระชายนะคะทุกคนกระชาย ผงชูรส <laughs> ขาดบ่ได้ค่ะทุกคนนี่ครึ่งกิโลห้าร้อยกรัมค่ะนี่ ราคาร้อยกว่าบาท พริกไทยอ่อนค่ะสาคิดอยากกินผัดเผ็ดแหมทุกคนผัดเผ็ดหมูสามชั้นนะ สาก็เลยซื้อพริกไทยอ่อนมานำนี่ก็มีผักดองค่ะผักกาดดองหน่อไม้นะคะทุกคนหน่อไม้ยี่ห้อนี่ก็กินดีอยู่ค่ะเป็นหน่อแบบนี้เนาะ สาซื้อมาทั้งหมดสี่ห่อค่ะทุกคนห่อละ ห่อละปอนด์เก้าเก้าเด้อค่ะกับประมาณแปดสิบกว่าบาทค่ะ แล้วก็มีอันนี้พร้อมค่ะทุกคนเบิ่งบักม่วงค่ะบักม่วงบักม่วงแช่อิ่มนะคะ <laughs> อยากกินสาเห็นแล้วสาก็อยากกินมันก็ราคาก็ เกือบร้อยบาทละค่ะทุกคนนี่ สาก็ซื้อมา เนี่ยค่ะทุกคนผักสดสาบ่ได้ซื้ออีหยังหลายค่ะทุกคนซื้อนี่ผักชี ผักหอมป้อมนะคะแล้วก็กระเจี๊ยบค่ะกระเจี๊ยบเขียว นี่ค่ะกระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบอ่อนนะคะเนาะสาเห็นสาก็คิดอยากกินกับส้มตำกับน้ำพริกจังซี่นะแล้วก็มีบักฮุงค่ะอันนี้เขาเป็นบักฮุงเขียวบักฮุงแขกด้วยค่ะทุกคนมาจากทางเอ่อ ทางแขกทางอีหยังนี่แหละค่ะบ่แม่นมาจากมาจากเมืองไทยค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นค่ะทุกคน ลูกชิ้นร่วมแบบร่วมมิตรกับแบบลูกชิ้นปลาแต้จิ๋วค่ะทุกคน แล้วก็ลูกชิ้นแบบร่วมมิตรนะคะ เอามาไว้ถ้าใส่ใส่สุใส่หม้อสุกี้ค่ะทุกคน เวลากินปิ้งย่างเนาะใส่หม้อสุกี้ลูกๆมักกินค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นมาม่า มาม่ายี่ห้อแม็กกี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็แปดแปดสิบบาท มีหา มีหาห่อแพ็คหนึ่งมีหาห่อค่ะทุกคนนี่นี่แหละค่ะเป็นของทั้งเบิดที่สาซื้อมานะคะกับมีกะทิค่ะทุกคนกะทิพริกแกงเขียวหวานพริกแกงพะแนงแล้วก็พริกแกงมัสมั่นค่ะ ตอนนี้ลูกชายสาลูกชายอันคนใหญ่เนาะค่ะเนาะคนกลางนี่เขาเริ่มใหญ่เป็นบ่าวเริ่มกินอาหารแบบพวกพวกพริกแกง พวกผัดพวกพริกแกงสินะทุกคน สาก็สิซื้อมาไว้เฮ็ด อันนี้ก็น้ำจิ้มสุกี้ซอสพริกค่ะ เอามาไว้เฮ็ดน้ำจิ้มสุกี้เฮ็ดเองนะคะเนาะอันก็ซีอิ๊วดำค่ะทุกคนน้ำปลาน้ำปลานี่ ขาดบ่ได้ค่ะ มีอยู่ขวดหนึ่งสาก็ซื้อมาเผื่อไว้ค่ะทุกคนอันนี้แล้วก็นี่ค่ะ <laughs> อีหยังค่ะทองม้วนนะคะเนาะทองม้วนแซ่บๆค่ะทุกคน ไปย่ามใดต้องซื้อตซื้อกินตลอดเลยค่ะทองม้วนนี่ อันนี้ก็เป็นของทั้งเบิดที่สาซื้อมานะคะทุกคนนี่ เอามาไว้เฮ็ดกับข้าวทั้งเบิดนี่สาก็สิกินได้อยู่ประมาณหนึ่งสองเดือนพุ่นละค่ะทุกคนกินผู้เดียวเนาะอาหารอันจังพวกนี่สากินผู้เดียวค่ะนี่กะกินได้อยู่เป็นเดือนสองเดือนพุ่นละค่ะ <laughs> อันนี้ก็ไว้กินกับลูกกับสามีนะคะเนาะพวกอันใดที่มันของบ่เผ็ดพวกอันนี้ปลานี่สามีกับลูกก็กินได้ค่ะ สาก็เอามาไว้ย่างไว้ทอดให้เขากินเนาะค่ะเนาะปลาทูนี่ เขาบ่ค่อยกินค่ะมีแต่สากิน <laughs> ก็ซื้อมาติดตู้เย็นไว้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นของทั้งหมดที่สาได้มานะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่ก็เป็นของนำเข้าจากบ้านเฮาส่วนหลายเนาะค่ะเนาะทางอินเดียก็มีค่ะทางอินเดียทั้งแขก ส่วนผักนี่ก็ส่วนมากก็จะเน้นเป็นของไทยค่ะ ทุกคนอันกระชงกระชายอิหยังกินกระชายนี่ก็มาจากบ้านเฮาค่ะ แพ็คละห้าสิบหกสิบกว่าบาทเด้อค่ะทุกคนนี่แพงอยู่เด้อนำเข้ามาเนาะค่ะเนาะห้าสิบหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทพุ่นละซาว่า ประมาณเจ็ดสิบบาทต่อแพ็คละค่ะนี่กระชายสาซื้อมาสามแพ็คค่ะทุกคน เพราะว่ากระชายอยู่ในตู้แช่แข็งมันเบิดเนาะค่ะสาก็เสียมาแช่แข็งไว้ค่ะเฮ็ดน้ำยาขนมจีนมาใส่ผัดเผ็ดค่ะผงชูรสขาดบ่ได้นี่แล้วค่ะทุกคน ของที่สาได้มาบักฮุง <laughs> ก็สิตำบักฮุงกินแล้วค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ติดตามสา
Be like Halloween round here. Every day. Trick or treat anyway. We managed to score for both teams in the first ten minutes. Not bad, is it? <laughs>
ฮัลโหล มิสเตอร์ มาร์ค
Oh my goodness.
What?
Ethics
What you forget?
Nothing. I've got a proper hole in my jeans.
Really?
Yeah.